ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองซื้อบ้านในโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่คุณควรจะต้องคำนึงถึงก็คือค่าส่วนกลางค่ะ ค่าส่วนกลางที่ว่านี้ก็ได้แก่ค่าบำรุงรักษานะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ที่นิติบุคคลนะคะ จะนำไปบำรุงรักษานะคะ หรือว่าพัฒนาส่วนกลางนะคะ ซึ่งได้แก่สระว่ายน้ำนะคะ ฟิตเนสนะคะ สวนสาธารณะนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ รวมถึงการเก็บกวาดนะคะ ตัดแต่งต้นไม้ใบหญ้านะคะ ของโครงการนั้นๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดเก็บขยะนะคะของโครงการ ดังนั้นเนี่ยหลายคนนะคะที่เลือกซื้อบ้านจัดสรรเนี่ย ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายอยู่ตลอดนะคะ ถ้าคุณยังอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ บางโครงการนะคะ ค่าส่วนกลางนะคะ อาจจะไม่แพงมากนะคะ อาจจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ ไปจนถึง สี่สิบ กว่าบาทนะคะ แต่ว่าโครงการหรูๆหรือว่า ไฮเอนด์ ก็น่าจะแพงมากกว่านั้น ตกเดือนละเป็นหมื่นก็ยังมีนะคะ หลายคนจึงอยากมองหาบ้านนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในโครงการจัดสรรนะคะ เพราะว่าไม่อยากเสียค่าส่วนกลางนะคะ คุณลองคิดง่ายๆนะคะ ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจ่ายค่าส่วนกลางเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยก็จ่ายไปละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาททุกๆปีนะคะ หมายความว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องจ่ายใช่ไหมคะหลายคนก็อยากจะได้บ้านที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ก็หมายความว่าคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณจะไม่มีส่วนกลาง ไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มีฟิตเนส ไม่มีสวนสาธารณะให้คุณได้ใช้นะคะ แต่ว่าก็แลกกับการที่คุณประหยัดค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ แต่ถ้าตอนนี้คุณกำลังมองหาบ้านนะคะ ย่านนทบุรีนะคะ ย่านบางบัวทองนะคะ ที่เป็นโครงการที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในย่านชุมชนนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย แต่เนื่องจากโครงการนี้มีทางเข้าออกทางเดียวนะคะ แล้วก็คนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็อยู่อาศัยกันมานานนะคะ ส่วน บ้านที่อยู่ในซอยก็จะเป็นบ้านเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนถนนเมนเนี่ยก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ ที่ค้าขายนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าอาศัยกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็จ่ายเพียงแค่ค่าจัดเก็บขยะให้กับทางเทศบาลนะคะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยปีนึงเนี่ยแค่ สามร้อยหกสิบ บาท เราอยากจะนำเสนอแล้วก็พาคุณไปชมนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ โครงการชอรุ่งเรือง หก นะคะ เป็นบ้านพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ต่อเติมครบแล้วนะคะ ทั้งโรงจอดรถหน้าบ้านปูกระเบื้องรอบบ้านนะคะ แล้วก็มีครัวนะคะแบบบ้านเขาเองเนี่ยได้มีการดัดแปลงบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านรีโนเวทนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยซื้อมาแล้วก็มีการปรับปรุงบ้านนะคะ โดยการที่ขยายตัวบ้านนะคะ ทั้งชั้นสองและก็ชั้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะมีสี่ห้องนอน ซึ่งเป็นห้องนอนกว้างๆนะคะ ห้องโถงข้างล่างก็กว้างค่ะ แล้วก็แถมต่อเติมเพิ่มนะคะ ห้องด้านล่างนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็จะมี ห้องทำงานนะคะ แล้วก็ห้องนอนด้านล่างนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากค่ะ ที่จะอยู่อาศัยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ถึงครอบครัวขนาดปานกลางนะคะ เพราะว่ามีหลายห้องนอน แล้วก็ห้องนอนก็ใหญ่ประมาณนึงไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาตั้งอยู่ในถนนบางบัวทองนะคะซึ่งเชื่อมต่อกับบางบางกรวยไทรน้อยนะคะ เป็นย่านที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้กับ โรงโรงพยาบาลบางบัวทองนะคะ โรงพยาบาลชลดาค่ะ และหน้าโครงการเองก็มีทั้งรถสาธารณะนะคะ รถเมล์นะคะ รถสองแถวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสถานีบางไผ่นะคะ รถไฟฟ้าสถานีบางพลูนะคะ รถเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใกล้มาก แต่ถือว่าเป็น ทำเลบ้านที่เดินทางค่อนข้างสะดวกมากค่ะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อทั้งถนนชัยพฤกษ์เข้าเมืองไปแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับถนนราชพฤกษ์เชื่อมต่อกับถนนรัตนาธิเบศร์และก็สามารถออกไปทางถนนกาญจนาภิเษกและก็เชื่อมต่อกับถนนบางกรวยไทรน้อยไปยังไทรน้อยได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ ในส่วนของสถานศึกษาก็มีเยอะมากนะคะ อยู่ในย่านชุมชนก็จะมีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะคะ แล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ เข้าซอยไปก็ไม่ลึกมากนะคะ หน้าโครงการเองก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็มี ซี เจ More นะคะ บ้านโครงสร้างดีค่ะ พร้อมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้ดูสวยงามก็อาจจะต้องนำไปปรับปรุงนะคะ หรือว่าเปลี่ยนวงกบนะคะ ทาสีใหม่นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นบ้านสภาพพร้อมอยู่นะคะ ถ้าเป็นคนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่เนี่ยบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็ราคาถ้าเทียบกับบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่เท่านี้นะคะ ราคานี้ สามล้านกว่าบาทเนี่ยก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะคะ ราคาแรกเริ่มเลยเนี่ยราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แต่ตอนนี้ปรับลดลงมานะคะ ราคาพิเศษค่ะ เหลือ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น อยากให้คุณมาชมนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูค่ะ สามล้าน สามล้านกลางๆแบบนี้นะ ในส่วนของสินเชื่อนะคะ เราก็มีทีมที่ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษา และถ้าใครซื้อบ้านเป็นบ้านหลังแรกนะคะ คุณสามารถกู้ได้เกินนะคะ ก็คือกู้ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ Pawana Property และเพนกวินบ้านมือสองต้องลาไปก่อน ยังไงฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ